สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ เข้าสู่ What If episode ที่ ห้า กันครับ กับตอนที่มีชื่อว่า สมมติว่ากัปตันคาร์เตอร์ต่อสู้กับ Hydra Stomper ก่อนจะเข้าเนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil เหมือนเช่นเคยครับ คุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบัน ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ episode นี้จะเปิดเรื่องด้วยเหตุการณ์ Battle of New York ในปี สองพันสิบสอง ทีมอเวนเจอร์ต้องรับมือกับโลกิที่นำพากองทัพชิทอรีมาบุกโลก ทว่าจุดที่แตกต่างออกไปจากไทม์ไลน์นี้ก็คือ กัปตันอเมริกาถูกแทนที่ด้วยกัปตันคาร์เตอร์ ซึ่งจะเป็นตัวละครจาก What If ซีซั่นแรก episode ที่ หนึ่ง และวันที่มีการทดลองสร้าง super soldier นะครับ การบุกโจมตีทำให้สตีฟได้รับบาดเจ็บ ส่งผลทำให้เพ็กกี้ต้องรับหน้าที่นั้นแทน ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่อมาก็คือสตีฟโรเจอร์กลายมาเป็นผู้ขับขี่หุ่นยนต์ Hydra Stomper ที่ขับเคลื่อนด้วยเทสเซอแร็ก บักกี้บาร์นได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ไม่ถูกไฮดราจับกุมตัว เขายังอยู่ฝั่งเดียวกับกลุ่มตัวเอกจนมาถึงปัจจุบัน โดยที่ไม่กลายเป็น Winter Soldier ครับ และท้ายสุดประตูมิติที่เปิดออกด้วยฝีมือของเรสเกลก็ได้ส่งอสุรกายปลาหมึกยักษ์ออกมาโจมตี ส่งผลทำให้กัปตันคาร์เตอร์ต้องพาตัวเองข้ามประตูเพื่อส่งมันกลับไป และมันทำให้เธอข้ามเวลา เจ็ดสิบ ปีมาสู่ช่วงเวลาในปัจจุบัน หญิงสาวตัวเอกได้เข้าร่วมทีมอเวนเจอร์ครับ กระทั่งภารกิจบุกโจมตีเรือผู้ก่อการร้าย ตอนนั้นเองที่เดอะวอชเชอร์ปรากฏตัวเพื่อเลือกให้เพ็กกี้เข้าร่วมทีม Guardian of Multiverse และเมื่อภารกิจปราบอัลทรอนลุล่วง เธอจึงถูกส่งกลับมาที่เรือของผู้ก่อการร้ายลำนั้น กระทั่งค้นพบว่าในเรือมีหุ่นยนต์ Hydra Stomper ถูกเก็บเอาไว้ พร้อมกับร่างของสตีฟที่อยู่ภายใน What If ซีซั่นที่ หนึ่ง จบลงด้วยเหตุการณ์นี้ครับ แล้วมันกำลังจะถูกสานต่อในซีซั่นที่สอง episode ที่ ห้า
ที่ฉันเจอมาวันนี้ ทุกคนก็พูดงี้ หุ่นพิฆาตไฮดราเหรอ ใช่ และมีบางคนข้างในนั้น
อเวนเจอร์ทีมนี้จะมี The Wasp เข้ามาแทนที่ฮัก จากนั้นกัปตันคาร์เตอร์จะรับบทบาทเป็นผู้นำทีม ซีนที่ถอดแบบมาจากเส้นเวลาหลักจะเป็นตอนที่เธอดันตัว Black Widow ขึ้นไปบนยานของศัตรูตามนี้เลยครับ
Right. I like it.
You sure about this?
Yeah. It's gonna be fun.
โลกิที่ถูกฟาดด้วยฮักก็เปลี่ยนมาเป็นสองเพื่อนรักเป็นคนลงมือเอาชนะด้วยตัวเอง ซึ่งก็จะเป็นฉากจบให้กับศึก Battle of New York จากนั้นจะตัดเข้าสู่ฉากของ The Watcher ครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบหนังภาคต่อ ใน Multiverse มีเส้นเวลามากมาย ทว่าก็ไม่ได้มีกัปตันคาร์เตอร์มากนัก ที่สำคัญก็คือเธอคนนี้ยังเป็นเพื่อนที่เคยช่วยเหลือเขาต่อสู้กับอัลทรอนด้วย เขาจึงต้องการสานต่อเรื่องราวของเธอ เพราะอันที่จริงแล้วเรื่องราวของเพ็กกี้นั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ซีนต่อมาจะเป็นฉากที่เพ็กกี้ขับรถมารับนาตาชานะครับ โดยในเส้นเวลาหลักจะมีการสลับตัวละครกัน เพราะคนที่มาวิ่งออกกำลังกายคือสตีฟ และเป็นนาตาชาที่เป็นคนขับรถมารับเขาไปทำภารกิจบุกเรือผู้ก่อการร้าย
Hey, lovely. Need a lift?
You know you could join me one of these mornings.
Running in circles has never been my style.
Hey, fellas. Either one of you know where the Smithsonian is? I'm here to pick up a fossil.
How you doing?
Hey.
จากซีนนี้ก็ตัดเข้าสู่ฉากจบซีซั่นแรกนะครับ โดยเนื้อเรื่องจะดำเนินต่อด้วยการเปิดฉากโจมตีเพ็กกี้และแนทโดย Hydra Stomper ที่ตรวจจับได้ว่าทั้งสองคือศัตรู พวกเธอหนีรอดมาได้ครับ นั่นทำให้เราได้รู้ข้อมูลจากนิกฟิวรี่ที่บอกว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่ สอง จบลง สตีฟโรเจอร์และบักกี้ได้ตั้งหน่วยรบขึ้นมา สอง คน เพื่อบุกทำลายฐานไฮดราณที่ต่างๆบนโลก กระทั่งภารกิจที่อาร์เจนตินาก็กลายเป็นภารกิจสุดท้ายของสตีฟ เขาจบชีวิตที่นั่นณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แต่ทว่า Hydra Stomper ไม่ได้ถูกทำลาย มันถูกเก็บรักษาเอาไว้โดยกลุ่มคนจาก Red Room ที่เป็นบ้านเก่าของนาตาชาโรมานอฟ โดยข่าวกรองได้เบาะแสมาว่าเป้าหมายโจมตีต่อไปของ Hydra Stomper ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ บักกี้บาร์นนั่นเอง กัปตันคาร์เตอร์เข้าไปช่วยเพื่อนเก่าเอาไว้ได้ทันเวลา โดยเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อน Hydra Stomper ถูกเปลี่ยนจาก Tesseract มาเป็นพลูโตเนียมแทน
What's powering it? It's not the Tesseract.
Hmm. Something Howard cooked up after the war. Probably a mix of plutonium and pomade.
Well, good, that means I can break it.
จากนั้นเมื่อ Hydra Stomper มาถึงการต่อสู้ก็เกิดขึ้น และก็เป็น Black Widow ที่กำลังจะยิงทำลายเป้าหมาย แต่ก็เป็นบักกี้ที่ลุกขึ้นมาปกป้องเพื่อนครับ ซึ่งผมชอบซีนนี้มากเลย เนื่องจากการกระทำของบักกี้ได้สะท้อนไปยังตัวตนของสตีฟโรเจอร์ด้วย มันบ่งบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่ไม่มีวันทิ้งกัน ทำให้เราเข้าใจความไม่ยอมแพ้ของสตีฟที่พยายามจะปกป้องบักกี้ในเส้นเวลาหลัก กระทั่งวินเทอร์โซลเยอร์ผันแปรมาเป็นพวกเดียวกับกลุ่มตัวเอกจนได้ในที่สุด
Sir. No, no. Steve would be stupid enough to do the same for me. Steve, hey.
การต่อสู้ทำให้สตีฟหมดสติลงครับ นาตาชากับเพ็กกี้ก็เลยพาเขาไปยังหมู่เกาะห่างไกลในประเทศสกอตแลนด์ การทดสอบในเบื้องต้นระบุว่าร่างกายของสตีฟเชื่อมต่อกับชุดเกราะ มันทำให้เขารักษาสภาพร่างกายและใบหน้าวัยหนุ่มเอาไว้ได้ แต่ว่าในทางกลับกัน การถอดชุดก็จะมีค่าเท่ากับการจบชีวิตของเขาลง และทุกครั้งที่เขาถูกเปิดใช้งาน อายุขัยก็จะลดลงเรื่อยๆด้วย ข้อสังเกตต่อมาก็คือทั้งสองกำลังคิดว่าจะให้ใครมาช่วยเรื่องนี้ดี ระหว่างโทนี่และบรูซแบนเนอร์ครับ ฉะนั้นการปรากฏชื่อบรูซก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าฮักก็น่าจะมีตัวตนในจักรวาลนี้ แต่ไม่ได้เข้าร่วมศึกการต่อสู้ใน Battle of New York หรือถ้ามองในอีกมุมนึงนะครับ บางทีบรูซในเส้นเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้มีพลังของฮักก็เป็นไปได้ Frozen in Carbonite จะเป็นศัพท์ทางเทคนิคที่มีรากฐานมาจากจักรวาล Star Wars นะครับ ซึ่งตัวละครที่ถูกแช่แข็งด้วยกระบวนการแบบนี้ก็คือฮันโซโลนั่นเอง Budapest Operation ถูกพูดถึงอีกครั้งโดยนาตาชาโรมานอฟ มันคือภารกิจตามล่าเดรคอฟ ผู้นำของหน่วย Red Room ที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการี ภารกิจนี้ในเส้นเวลาหลักจะเป็นการทำงานร่วมกันกับฮอคอาย นาตาชาจะเป็นคนให้สัญญาณการจุดระเบิด ซึ่งคนที่โดนลูกหลงไปด้วยก็คือลูกสาวของเดรคอฟที่กลายมาเป็นทาสมาสเตอร์ และภารกิจดังกล่าวก็ไม่ได้ปิดฉากเดรคอฟหมอนั่นรอดไปได้ และยังคอยควบคุมบงการหน่วย Red Room เรื่อยมา แต่สลับมาใน What If episode นี้ นาตาชาไม่ได้ใช้ระเบิดสังหารเดรคอฟครับ แต่ว่าเป็นการเข้าโจมตีระยะประชิด และจบชีวิตเป้าหมายด้วยมือของเธอเองทว่าแม้หัวหน้าจะตายไปแล้ว แต่ว่า Red Room ก็ยังอยู่ เพราะว่าฐานที่มั่นยังคงเป็นความลับ แม้แต่ชิลก็ยังไม่รู้พิกัดที่ซ่อนฐานแห่งนั้น สตีฟที่ได้สติกลับมาก็เป็นคนพาสองตัวเอกไปยังฐานทัพโซโคเวีย ที่ตอนนี้อยู่ภายใต้การปกครองโดย Red Room ในตอนที่อยู่กันตามลำพังสองคน พวกเขาก็โดนโจมตีด้วยอาวุธ Widow Bite ตอนนั้นเองที่กองทัพหุ่นเริ่มเคลื่อนไหว สรุปก็คือซีซั่นนี้ยังไม่มีซอมบี้นะครับ แต่ก็มีหุ่นน่าสยองพวกนี้มาทดแทน เมลิน่าคือคนที่กุมอำนาจของ Red Room ครับ ในเส้นเวลาหลักเธอคือหัวหน้าทีมวิจัยและพัฒนา ทำงานขึ้นตรงกับเดรคอฟ ในขณะเดียวกัน เธอก็ยังสวมบทบาทเป็นแม่ของนาตาชาและเยเลนา นั่นทำให้สถานะของเธอไม่ได้เป็นตัวร้ายแบบเต็มตัว ผนวกกับเมื่อรู้ความจริง เมลิน่าก็ย้ายฝั่งมาอยู่ฝ่ายสองตัวเอกโค่นล้มเดรคอฟและก็ฐานลับของเขาลงในที่สุด สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานี และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ หนึ่งร้อย บาทไปเลยครับ เมลิน่าบอกความจริงนะครับว่าเธอจงใจออกคำสั่งให้สตีฟนำทางเรามาที่นี่ เพื่อให้เพ็กกี้และนาตาชาออกห่างจากอเวนเจอร์และหน่วยชีลด์เมลิน่าอยากศึกษาทำความเข้าใจกัปตันคาร์เตอร์ครับ ซึ่งก็จะมีการพูดถึงการผ่าตัดสมอง เกี่ยวกับกระบวนการนี้ก็เกือบจะเกิดขึ้นกับเยเลน่าที่ถูกพาตัวไปยังเรดรูมทว่าเธอก็หนีรอดมาได้เพราะเมลิน่าแอบใส่มีดไว้ในกระเป๋า เธอยังบอกด้วยว่ามันมีหนังของกัปตันคาร์เตอร์ครับ แล้วก็ยังเป็นหนัง musical ด้วย ประเด็นนี้ก็น่าจะเป็น Easter egg ไปยังโรเจอร์ The Musical ที่เคยปรากฏในซีรีส์ของฮอคอายนั่นเอง ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน กระทั่งท้ายสุด สตีฟยอมสละตัวเองโดยการพุ่งขึ้นไปทำลายฐานที่มั่นของเรดรูม เมลิน่าเสียชีวิตจากการระเบิด ส่วนสองตัวเอกหนีรอดมาได้ บนความเชื่อของเพ็กกี้ที่เชื่อว่าคนรักของเธอยังไม่ตาย เธอจึงออกตามหาสตีฟอีกครั้ง โดยมีนาตาชาติดตามไปช่วยด้วยอีกแรง ปัญหาก็คือ ณ วินาทีนั้นเองที่ประตูมิติสีแดงเปิดออก นำพากัปตันคาร์เตอร์ไปอีกเส้นเวลาหนึ่งครับ ซึ่งคนที่ปรากฏตัวออกมาทักทายจะประกอบด้วยนิกฟิวรี่ที่มาพร้อมกับชุดอัศวิน และก็จอมเวทวันด้าที่มาในฐานะเมอร์ลิน ทั้งสองบอกว่าเพ็กกี้คาร์เตอร์คือคนที่จะช่วยราชินีของเรา ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เธอจะช่วยโลกของพวกเราได้ด้วย ฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นไทม์ไลน์ของควีนอลิซาเบธในช่วงเวลาศตวรรษที่ สิบห้า นั่นเอง ก็คงจะต้องรอดูกันนะครับว่าอเวนเจอร์ในยุคนี้จะเป็นยังไง มีใครมาเป็นสมาชิกบ้าง และใครคือตัวร้ายที่พวกเขาจะต้องเอาชนะ แต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดณตอนนี้ก็คือ พลังของวันด้าเมอร์ลินนั้นสามารถนำพา variant จากไทม์ไลน์อื่น ให้มายังเส้นเวลาของตัวเองได้ด้วยครับ โดยที่ The Watcher ไม่ทันตั้งตัว เอาละและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ